พอบวกปุ๊บกดนับ
สาม
buffer เลยนะพอบวกปุ๊บกดนับ buffer เลยนะ เล่น sweep ไปหมดนะ rebuff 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 อีกทีหนึ่ง rebuff อีกทีหนึ่ง rebuff มา
บวก
3 2 1ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งมาประจำตำแหน่งมา แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอ่ะ3 2 1ทับเลยทับเลย sweep หลังเลยทับเลย sweep เลยทับเลย sweep หลังเลยทับเลย sweep หลังเลย ทับเลย sweep หลัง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 มา sweep หลังมาทำ damage กลับไปทำ damage กลับไปทำ damage กลับไป ทำ damage กลับไปทำ damage กลับไปทำ damage กลับไปเอ้ยมันล้มเตะเตะดันซ้ายไปดันซ้ายไปมันล้ม มันล้ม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 ดันซ้ายไปดันซ้ายไปดันซ้ายไป ดันซ้ายไปดันซ้ายไปดันซ้ายไปมันล้ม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 อยู่ล้ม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 อยู่ดันซ้ายไปดันซ้ายกลับไป ดันซ้ายกลับไปดันซ้ายกลับไปชุบเพื่อนหน่อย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 ล้มอยู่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 ดันซ้ายกลับมาดันซ้ายกลับมาเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์ไปเตะหน่อยเตะหน่อยเตะหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเคลียร์ไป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  เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงไปเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยเคลียร์ไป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 ไม่ต้องเติมนะคนตายไม่ต้องเติมนะเคลียร์ไปเคลียร์ไป เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป กดนับ buffer มากดนับ buffer มาเดี๋ยวไม่ทัน กดนับ buffer มาก่อน กดกันไฟด้วยกดกันไฟเลย ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่ง
อิน
ประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งกดยากดยา3 2 1ทับเลยทับเลย sweep หลังทับเลย sweep หลัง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 ตั้งมาตั้งมาแรงขึ้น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 มาดันกลับคืนไปดันกลับคืนไปชุบเพื่อนหน่อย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 ดันกลับขวามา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 ดันเตะด้วยเตะเตะในดงไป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 เคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงไปชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเคลียร์ในดงไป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  เคลียร์ในดงไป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 ให้หมดเคลียร์ไปดงไปให้หมดเคลียร์ในดงไปให้หมด เคลียร์ในดงไปให้หมดเคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงไปชุบเพื่อนหน่อยเคลียร์ในดงไปเคลียร์ในดงไป เคลียร์ดงไปดันขวากันมาขยับขวามา อย่าไปอัดรู้โหแม่งเตะไวจริงๆคืออ่ะเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป มันเตะไวมากเลยไว้ เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปไอชิบหาย
พี่ก็ตายไม่ยืนรออยู่ข้างหลังอ่ะมันไม่เดินกับเขาอ่ะ
มันไม่เดินมัน wind walk รออยู่หนึ่งตี้อ่ะ
เอี้ยไอ้รั่ว